เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะ
อืม
เอามื้อนี้บรรยากาศยามแลงเนาะหลังสลากกินแบ่งออกไป
เจ็ดศูนย์ถือคักถึงไง
อ่าเจ็ดศูนย์อ่าบ่ถือ
ศูนย์หกอีก
บ่ถือแต่เสาหัวพี่น้องเนาะเออเนาะที่สำคัญ
ไม่ถึงแต่เสาหัว ค่ะ
เลขลับเจ๊ใหญ่ครับ เลขลับเจ๊ใหญ่เข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
ได้แน่นอนพี่น้อง
ถือว่าแม่นยำสุดๆอ่า
โอ้ยแอดโทรไปในเสียง สนั่นเลย
เสียงสนั่นปันพื้นเลยพี่น้อง
ได้หลายปันไดได้หลายปันไดคำถามแรก
อ่าโอ้อ่าเพราะว่าเพิ่นให้มาสองงวดซ้อนแล้ว
แม่น
งวดก่อนหน้านั้นก็ศูนย์หก
แต่ว่าแต่ว่าเขาได้เขาน่ะติดตามมาโดนแล้วเพียงแต่บ่ได้เอาออกช่อง
ครับ ครับผม โอ้
วันนี้เพิ่นไม่ได้บอกว่าให้ออกช่องได้ตั้งแต่อ่า
อ่า
ได้กันงวดขึ้นมาหาเอง
อ่าได้ได้สองงวดแล้วครับ
สอง ได้สองงวดแล้วเพิ่นสิให้อยู่ดอกพี่น้อง
อ่า ตรงๆเลย บ่ได้กลับจังเม็ดครับผมเนาะเอาจังไดจังอ่ารอติดตามเด้อพี่น้องเด้อให้ไว้เป็นแนวทางจังไดก็ได้รับเจใหญ่ครับ
แม่นแม่น ค่ะ
เนาะอย่าพลาดครับผมเนาะ
มากินข้าวนำกัน
โศกๆมันมาสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังไดก็ไปเบิ่งตัวเลขอ่าผู้ใดบ่ทันเห็น
อืม
เอฟ ซี บ่ทันเห็นเนาะไปเบิ่งตัวเลขนำกัน
ไม่ถึงดีบ่
ว่าแม่นของแท้บ่
อืม
หรือว่าออกแล้วจังว่าเนาะพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งนำกันครับผม
อืม ค่ะค่ะค่ะ
เอา
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะเนาะอ่ามื้อนี้หลังสลากกินแบ่งแตกออกไปเด้อค่ะเด้อเจ็ดศูนย์ล่างบนหนึ่งศูนย์หกเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีโชคมีลาภมีโชคมีเฮแน่ทางช่องกะอ่าแตกสนั่นคือกันค่ะแต่ว่าอ่ารวยกันยกช่องอ่าสำหรับผู้ใดที่อ่าติดตามเป็น เอฟ ซี แฟนช่องเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel เนาะค่ะเนาะอ่าช่องแอดโดนแฮกเด้อค่ะเด้อโดนแฮกไปหลายมือแล้วฝากกดติดตามไปทางน้องใหม่ช่องใหม่นะคะสาวเจี๊ยบพาเฮงค่ะไปพบไปพ่อเจี๊ยบอยู่ในช่องสาวเจี๊ยบพาเฮงเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อเป็นบ่มหาเฮง
ครับผม
ค่ะ
ก็ไปกดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อ
อ่า เป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ
เอ่อช่องหนึ่งหกห้าเพิ่นอาจสิหาบ่พอ
แมน
เนาะ
ถึงแฮกไปหลายมือแล้วมาเฮง
เอฟซี ที่ติดตามก็สิคือสิผิดหวัง
เพราะว่าเลข
เนาะพี่น้อง
เลขเขาเบิดเลยเนาะมาเฮงเนาะ
เพราะว่าเลขเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆเนาะมาอันนี้แหละก็
อ่า เอา
แต่ว่าก็มาติดตามสาวเจี๊ยบผ้าแห้งเนาะ
ค่ะสาวเจี๊ยบพาเฮงผู้ใดคิดฮอดแอด
ครับผม อ่ามื้อนี้
ค่ะเมียนมาเฮง
เนาะ อ่าสิมาเกี่ยวเว้าเกี่ยวกับแนวทางนะพี่น้องเนาะ
เลขลับเจ๊ใหญ่
เลขรับเจไงครับ
เจ้าของเพิ่นอดได้คักพี่น้อง
อ่าได้จนว่ามันเบิดบาท
บัดบาน แมน
เจ้ามือบ่กล้ารับพี่น้องบอกแล้วว่าเจ้ามือบ่กล้ารับสำหรับอ่า
อืม ว่าเป็นแต่เสือเนาะ หนึ่งศูนย์สี่นี่เกือบมาอีกหนึ่งศูนย์หกนี่
อ่า ครับผมอ่าเพิ่น
งวดที่แล้วก็เขาได้มาเอง
อ่ามาลงช่องอ่าแอดมินเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องเอฟ
อ่า
ซี เอาอ่างวดแรกครับผมเนาะ
มาลงช่อง
อ่าตรงๆเลยครับ
แต่แต่ว่าเขาติดตามมาหลายงวดแล้ว
หลายงวดหลายงวดแล้วเนาะให้ตรงๆเลยให้บนพร้อมงวดนั้นเนาะพี่น้องเนาะงวดประจำวันที่หกเดือนสิบเนาะ
เนียน อืม แล้วก็บ่หลายหาง
ครับผม
นะคะ
ให้ ศูนย์หก ตรงๆด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะ
ก่อนถอยหลังไปอีกกระถือหลายได้ไหม
ถือครับถือสุงวด
เขาสู้งวด
เข้าทุกงวดครับผม
เลขลับเจ๊ใหญ่
ครับผม อ่าสำหรับอ่างวดที่อ่าผ่านไปนี้
ค่ะ
เนาะก็เข้าอีก
อื
อ่า
ม
พ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะบ่เห็น
ไม่เห็น
เนาะ
เพราะว่าบ่ได้ใส่กระดิ่ง
อ่ากดกระดิ่งกดอ่าแจ้งเตือนไว้
ค่ะ
เลขลับเจ๊ใหญ่ครับผม
ซื้อเพิ่นบ่มาให้
ครับผม
<laughs> เลขลับเจ๊ใหญ่เด้อพี่น้อง
อ่า เพราะว่า
เอฟซี เด้อ
การ เป็นเลขว่าเปิดเผย
แม่นแม่นแม่น
เนาะก็ได้ว่าเป็นเลขลับ
อ่า
แต่ว่าก็น้อยคนที่รู้
อ่าแต่เพิ่นเพิ่นแบ่งปันทางช่องอยู่แล้วได้อยู่แล้วเด้อ
อ่าเพิ่นเพิ่นแบ่งปันมาแต่ว่าก็รอโค้งสุดท้ายไว้ด้วยพี่น้องเนาะอีก
ค่ะ หรือก็บ่แน่
อ่าหรือว่าเสียมากก่อนนวล
อ่า
ก่อนต้องวัดก็ได้ เนาะ
อืม
แต่ว่าอันนี้เพิ่งสลากกินแบ่งออกเข้าเต็มเต็มได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ อันนี้ให้เมื่อกันเขา
ครับผม อันนี้งวดที่ผ่านมาผลงานเพิ่นเข้าอีดีพี่น้อง
นะคะ อืม อืมนี่
ถือว่าแม่น
อันนี้นี่สิบหกเดือนสิบ
ครับผมครับผม
สิบหกเดือนสิบแล้วก็เป็นแนวทางของเอ่อ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดบ่มาเอง
ครับผม
หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเขาว่าบ่านี่แตกวะ
อันนี้ล่าสุดครับ
ล่าสุดบ่านี่
อ่าสดสดห่อนห่อนเพิ่งออกไป
มาเองแมนนี่
เพิ่งออกไปครับ ตรงตรงอีกแล้วพี่น้อง
อืม
อ่าตรงตรงอีกแล้วครับผมเนาะ
ดูชัดๆอ่า
อ่าตรงตรงอีกแล้วพี่น้องอ่า คัดบ่ถือจักสิว่าจังไดล่ะพี่น้องเนาะ
เนาะ
แต่ว่าอันนี้น้อยลงมากกว่าเก่าเด้พี่น้องอ่า
อืม ค่ะ
งวดก่อนน่ะมีหกเนาะแต่งวดนี้เหลือห้า
อ่านี่นี่ อ่านี่นี่เอาแอดให้ดูนี่นี่แอดให้ดู
ครับผม อ่า เข้าตรงๆบ่ได้กลับจักเม็ด อ่าผู้ใดที่กำลังมองหา
แมน
อยากมีโชคมีหมานได้พี่น้องเด้อ เลขลับเจ๊ใหญ่ครับผม
แมนพิมพ์ไว้แคปไว้ถ้ามึง
อ่า อ่าแคปหน้าจอไว้เข้าตรงๆครับผมเนาะเจ็ดศูนย์บริกลับจักเม็ด
ถ้ามีนาแอดนี่เป็นของแท้
ครับผม
นะคะ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นจะแบ่งปันมากอยู่แล้วเพิ่นให้อยู่แล้ว
มีมีทางช่อง
นะคะ
ช่องเดียวเท่านั้น
ค่ะ
อ่ากับทีมงานมหาเฮงนะพี่น้อง
เพราะว่ามันเป็นแนวทางลับ
อ่าเพราะว่า เพื่อจะได้มาได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ก็เพิ่นก็มาแบ่งปันอ่า เลขออกมา
ค่ะ
ก็ โทรมาหาแอดมินโอ้ยเสียงแตกแซวๆพี่น้อง
เป็นตะมวนเป็นตะมวน
เอ่อเสียง
อ่า
เฮ่ลั่นเลยเนาะเสียงเขาเจ้าดีใจคักคักมากเลยพี่น้องเนาะ
เฮ้ลั่นเลย ค่ะ
เลขเข้าตรงคัก
เข้าตรงจริงๆนะคะ
อ่าเข้าตรงคักก็ได้ถือว่าอ่า
แมน
แตกวุ่นๆเลย
ติดตามไว้ดีๆเลยพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี เด้อบ่อยากให้พลาด
ครับผม
นะคะเลขลับเจ๊ใหญ่
เลขลับเจ๊ใหญ่เข้าเข้าตรงๆครับผมเนาะอ่าสำหรับคนนี้ก็รอติดตามไปเหมือนกัน
อืม อืม
อ่าเพิ่นจะให้มาจังใดเกือบมันแตกสามตัว
แม่น เออ
เนาะ
ตัวตัวนี้บ่มาให้
ครับผมหนึ่งศูนย์สี่น่ะเนาะพี่น้องแต่ว่ามันคนละเจ้าอันนี้ก็เจ้านี่ก็เลขลับเนาะก็ถือว่าใกล้เคียงงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หนึ่งหา
โอ้ ย แม่น แต่ว่าอย่าลืมเด้อบางที่มาสามตัวเนี่ยอาจจะเป็นทั้งสองตัวล่างแล้วก็สองตัวบน
ครับ ครับผม
เคยเห็นแล้วเพราะว่าเพราะว่าเขาติดตามมาโดน
อื
ก่อนที่จะลงช่อง
ม อ่าอย่าพลาดอย่าพลาดครับผมบางที่อาจจะได้
เนาะมหาเฮงเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืมค่ะ
เนาะ บ่แน่บ่นอนคือกัน
ค่ะ
คันแม่นหนึ่งหาแอดมินเอามาลงให้กับศูนย์หกว่าหันก็คือเขาแอดมินเอาเอามาแต่ศูนย์หกซื่อๆ
อืม เนาะ ก็คือแตกทั้งบนทั้งล่างบอกมาหาเฮง
เนาะ ครับผม ตอนม้วนนี้ก็นี่แหละเรียกรับเจ๊ใหญ่ก็อย่าพลาดครับผมเนาะพี่น้องเด้อ
อืม
ฝากไว้ เนาะให้เป็นแนวทางครับผม
ค่ะ
รอติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้ครับทีมงานมหาเฮง
ค่ะ
แล้วก็ช่อง
สาวเจี๊ยบพาเฮงนะคะ
อ่าอย่าลืมไปกดติดตามให้ได้
กดติดตามด้วยนะคะ
อ่า
ฝากติดตาม
เพิ่งเปิดไมค์พี่น้อง
โอ้เพิ่งเปิดไมค์
อ่าถือมือดีเพิ่นเอาไป
อ่ะนะคะ
เอาสู้ขึ้นจังหน่อยนะครับบ่เห็น
อ่ายกขึ้นนะคะ
อืม เนาะเอาแคปหน้าจอพี่น้องเลขลับเจ๊ใหญ่ขึ้นมาย่ำใดก็ ระวังไว้เลยเนาะ
แตกทั้งบนแตกทั้งล่าง
ครับผม
เอาอีหลีเด้
ถือว่าแม่นย่ำครับผมอย่าพลาดเด็ดขาดเนาะ
ค่ะ นะคะ
อย่าพลาดสำหรับวันนี้
ค่ะ
รอติดตามไปนำกัน
แต่ เอฟ ซี สิทาหลายอยู่
เผลอๆเลขสิหน่อยลงกับว่าจัก
บางที่มาหางเดียวแบบนี้นะที่แอดว่าน่ะ
ครับผมบางที่มาหางเดียวเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะปล่อยมาแบบใดเนาะ
ครับผม
ก็รอดไปนำกัน
ก็ ที่สำคัญเขาเจ้าถือสุงวด
เนียน
แอดมินก็ได้ แนวทางมาจากเพิ่นเพิ่นก็ให้มา
อ่า
เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าก็
มาแบบ อืม
โค้งสุดท้ายพุ่นละ
เนียน
เพราะว่าย่านเขาเจ้า บ่ขาย
เออ
อ่าย่านเพราะว่าคันปล่อยออกมาย่านใดก็คือดังเลย
อืม
เออ
เลขลับเจ๊ใหญ่ฟังแต่ซื้อเพิ่นโลด
เออเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าบ่กลับเลยพี่น้องเด้อ
เนาะ
บ่บ่กลับจักเที่ย
เออศูนย์หกนี่ออกตรงไหมมาเฮง
ตรงครับตรงเป้งเลยบนพร้อมงวดนี้เพิ่นระบุมาให้เป็นบนพร้อม
อืม โอ้ ค่ะ
เนาะแต่งวดอ่าสิผ่านมาเจ็ดศูนย์บ่ได้ว่าบนว่าล่างเพิ่นให้มาซ้ำนั้น
อืม
เนาะ
ค่ะ
แสดงว่ามีโอกาสมาทางบนทางล่างเพิ่นตั้งระบุมาจังซั่น อ่าผู้ใดที่ติดตามทางช่อง
อืม ค่ะ
เนาะหนึ่งเดียวครับผมมหาเฮงทีมงานมหาเฮงมีเท่านั้น
ค่ะ รับเจ๊ใหญ่
รับเจ๊ใหญ่ครับผม
ได้แน่นอนพี่น้อง
อ่า
นะคะ
อืมเอาตามนั้นนะพี่น้องเด้อฝากไว้ครับผมก็พิจารณาเบิ่งเพื่อสิรอคอยแต่อย่าพลาดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ เนาะ ฝากไว้ให้เป็นแนวทางจังไดก็ ติดตามทางช่องให้กำลังใจทางช่องได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ดีใจนำครับกับสำหรับผู้ที่มีโชคมีหมาน
อ่า แม่น
เนาะเลขตัวนี้
รวยยกช่อง
เลขตัวนี้ เข้าแทบทุกสำนัก
อืม
อ่า
แม่นแม่นหลายเลย
ครูบาอาจารย์ท่านอื่นเพิ่นก็ให้เขาคือกันแต่บังเอิญมาตรงกัน
อืม ค่ะ
กับเลขลับเจ๊ใหญ่ เนาะ พี่น้องก็เป็นความบังเอิญเนาะก็แสดงว่าโชคดีเพราะเลขที่เพิ่นคัดสรรมาให้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละต้องดีที่สุด
แม่นแม่น
อ่าถือว่าดีใจนำเพราะว่าคันเลขตรงกันก็แสดงว่าเฮามั่นใจหลาย
ค่ะ
คันเลขมาแต่ละทิศแต่ละทางบ่ตรงกันก็บ่นั่นปานใด ก็พิจารณาเบิ่งเอารอติดตามไปนำกันสำหรับเลขลับเจ๊ใหญ่ครับผมอย่าพลาดเนาะครับเนาะแล้วก็ไปรับชมรับฟังอ่า กดติดตามช่องนั่นแหละ
สาวเจี๊ยบพาเฮงค่ะ
อ่าสาวเจี๊ยบผ้าแห้งครับผมเนาะอ่า
ค่ะ เฮงเฮงน้ำกันพี่น้อง
อ่า
แสนแตก
อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมอ่า
ไม่ใช่ล้านแตก
เพิ่นก็ว่ามันเสียแตกกุละเพิ่นก็ได้เออได้ยินว่าซั่นละแต่ว่าบ่ทันเห็นดอกพี่น้อง
โอ้ ค่ะ เออ
เออขึ้นเงินบ่ทันได้แล้วจะเอาต่ออีกก็บ่จัก
เอา เออ แมนแมนแมน
อ่ารอติดตาม
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ อาจังได๋ก็ฝากขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซีที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นกำลังแรงใจสนับสนุนทางช่องไปทางไหน
มาโดยตลอด
อ่าไปมาตลอดเนาะก็สุขๆมันๆสุขุสุขคน
แมน
เด้อพี่น้องเด้อ เนาะตามนั้นครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ